ท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Kio Chanel นะฮะผม นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ประจำนะฮะผมโอเค ผมจะมาเล่นไอ เนี่ยอันไหนฮะ อันนี้นะผมจะมาเล่นอันที่อยู่ข้างหลังผมกันนะโอเคไปดูกันเลย ก่อนแรกก็ต้อง จึบมาเข้ามาเลยนะอ้าวไปกดยอดทำไมเนี่ย โอเคนะ ไม่มีอะไรเลย เอาครับผมโอเค กี่โมงละโอเค คนได้กี่คนเนี่ยโอ้โหน้อยน้อยจังนะ โอเคเร็วๆดี มีคนไทยด้วยฮะ เดี๋ยวผมประกาศดีกว่า หนึ่งทีมฮะ ผมอัดคลิปนะ โอเคไปดูกันเลย โอเคนะครับ ของกลากสมุด โอเคนะครับโอ้โหจะตีกันได้แล้วหนึ่งโอ้ยตีกันได้เลยชิบกายแล้วพี่ไม่เก่งด้วย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีกล่องไว้ตรงนี้ น่าจะมีกล่องอยู่แถวนี้แล้วเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ ในกล่องแต่ผมไม่ตรงนั้นหรอกผมเอาตรงนี้ดีกว่า บ้านนี้น่าจะมีกล่องมีกล่องมาโอ้โหดาบ ใครมาจะฟันให้หมดเลย ฟันนะรู้จักฟันเนาะ โอเคนะ อ๋อบ้านนี้ก็ นี่ ของอยู่ เล็กน้อยๆนะฮะ <coughs> ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะฮะ พอดีผมไม่สบายแล้ว เสียงเบาก็ต้องขออภัยนะไม่สบายนะ โอเคนะครับผม กล่อง โอเคถือใช้ได้เลยนะ โอเคนะครับผม โอ้ โห ธนูได้แล้ว ได้ธนูมาแล้วนะฮะผมนะครับ นี่เราก็จะมาเข้ามาตรงนี้กันเลย นี่เป็นตัว enchant ซึ่ง enchant ไม่ได้ นะครับ IP เซิร์ฟนี้ผมก็บอกไปแล้วเนาะ ก็ ไปดูคลิปเก่าที่ผมเล่นกับคุณกันได้เลยนะครับ แล้วกล่องตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ เดี๋ยว <coughs> ไอ คันคอมากครับ ตรงเนี้ย มีกล่องแอบโบก็ได้แล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ขึ้นไปข้างบนกัน นั่นไงกล่องเยอะ โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ขออาหารหน่อยก็ดี นะฮะโอเค คนเหลือกี่คนเนี่ยโอ้โหลูกคนใหญ่เลย เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปตามหามาแล้วเนี่ย ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอเคนะผมก็มีแผนที่นะ ก็สามารถดูคนได้ตามปกตินะ ใช้แอปนี้นะ สามารถโกงได้แต่ไม่โกงนะ ทำมาเพื่อ อยาก ดูแผนที่เฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะ นั่นไงผมเจอแล้ว ท่านผู้ชมครับผม คนหนึ่งในสองตัวนั้นเอ้ยสองตัวหรือตัวเดียว แล้วรอดิปู ไม่โดนว้าว โอ้โหเข้าด้วยเข้าป่าโอ้ my god โอ้โหเข้าป่าหมดเลยว่ะ ไม่ถึงหรอก ผมรู้ว่าไม่ถึง แล้วก็ปาไปเล่นๆอีขี้เกียจ แล้วมันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ โห มันขึ้นไปได้ยังไง What the fuck ขึ้นไปได้ไงอ่ะ สอนหน่อยจิขึ้นว่าขึ้นยังไง ไอชื่อโอ้ ตรงนี้ขึ้นได้อยู่ไอชื่อปึ๊บ อ้าวเชี่ยแล้วไง ถ้าเกิดคลิปนี้มีคำหยาบขออภัยนะ <coughs> เดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนขึ้นไปได้ละกันนะฮะ โอเคนะกลับมาต่อเลยนะ โอเค <coughs> มันมีทางขึ้นอยู่เว้ยแล้วผมก็ไม่รู้เนี่ย นี่ใช่ไหม เต็ม แม่นกว่า โหมันมีทีม มา Every day Every day ชิบหายแล้ว ตาย วิ่งให้ชนะ มาแล้ว ละกันนี้ งงอะสิงงอะสิ โอเค เอาไฟ ตายลูกตายตายแล้ว บักอ่ะ ตายเหรอ แล้ว โอเค วิ่งหนีว่ะ อะไรแบ๊ะ ชิบะแบ๊ะชิบะแบ๊ะชิบะแบ๊ะ ชิบะแบ๊ะชิบะแบ๊ะชิบะแบ๊ะ โอ้หมดเวลาซะงั้น อะไรวะ มา ตาม ตาเดียวพอตาเดียวตาเดียวนะ โอเค อัดมาได้กี่นาทีแล้วไม่รู้นะฮะโอเค skin แต่ละคนนะ โอเค จุบจุบไม่เอาดีกว่าไม่วิ่งไปตรงกลางวิ่งหนี วิ่งหนีมากองนี้ ป้าเปิดของดีสั่งนะ ผมโอเควิ่งหนีแล้วจะหนีไปไหน เจ้าเด็กแสบ เจ้าเด็กแสบไอ้เด็กแสบ อะไรแสบนะเว้ย โอเคนะครับ ตานี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายที่ผมจะเล่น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  แล้วจะย้ำหาพี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันมีกล่องตรงนี้อีก มีตั้งหลายกล่องตรงนี้ ก็ มาเล่นเซิร์ฟนี้กันได้เยอะๆให้คนมาเล่นเยอะๆนะก็เซิร์ฟนี้เข้าเต็ม 1,000 คนนะ ซึ่งดีมากครับผมเซิร์ฟนี้ แต่มันจะกระตุกกระตุกเพราะคนมันเล่นโคตรเยอะนะฮะ คนเล่นเยอะฮะก็เลยต้อง แหลกๆกันหน่อยนะถ้าเกิดไม่อยากแหลกก็ปิดทุกอย่าง ผมก็ตอนนี้ก็ยังแหลกๆอยู่นะแต่ก็ต้องอดทนหน่อย โทรศัพท์ ผมก็เริ่มกากแล้วนะฮะก็ ช่างมันเถอะ โอเคนะครับ คนเล็กกี่คนเยอะใส่ด้วย ไม่เป็นกันหมดนะเจอแล้ว คนหนึ่ง ผมแพ้แน่ เฮ้ยเรามีธนูยิงระยะไกลได้นี่หว่า ระยะไกลไปเลยนี่เป็น นี่ นี่เดี๋ยวเป็น โอ้ยมาผม เชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งอย่างเดียวผม บอกเลยผมแม่น ผมมาวิ่งเร็วอยู่แล้ว ไปตามทันผมไม่ได้ ตามมันที่ โอเคนะ <coughs> ขออาหารหน่อยไม่มีอะไรจะกินละ มาสกิบาเนะไปบวกกัน ยัง ไม่แปลงเลย เจือกไปหน่อยนึง เจือกนี่ยิงดิ นี่เจือกเป็นไงล่ะเจือกนี่เจือก เจือก เชือกเป็นไงล่ะเชือก โดนมั้ยน่ะไม่โดนด้วย ยิงไปแล้วยิงเลย ยิงไปเลยเก็บก่อนนี่เลย โอ้โหคนเยอะ เจมทุกคน ไม่แจมแล้วไม่แจม บอกว่าไม่แจมโอ้ยตามตายแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยว เอาทันเลย น้ำแข็งจ่อจ่อจ่อตี ที่มันเร็วขึ้นกว่าเดิมโอ้ยโอ้ย เออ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  ตายแล้ว ตายแล้วนะฮะโอเค ก็เล่นกากมาก แล้วครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ต้อง เอ้ยกระตุกกระตุก ว่าอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ เอ้ยออกสิวะ อะไรวะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ